สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับคลิปนี้ผมเอาภาพ หวยจอมปลวกของงวดวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมามาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ คือวันที่ 14 นะครับผมเอาแป้งไปทาที่จอมปลวกตรงนี้นะครับทาขาวโพลนหมดเลยนะครับ ทาถึงยอดเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วกลางคืนของวันที่ 14 ฝนก็ตกนะครับ พอเช้าวันที่ 15 ผมไปดูนะครับก็เห็นแป้งเหลืออยู่เพียงแค่นี้นะครับ แล้วผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นตัวเลขโชคเลขลาภนะครับผมก็มานั่งตีนั่งเดานะครับ วันนั้นผมมองเป็นเลข 57 นะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าใครตีเป็นมองเป็นนะครับก็มองเป็น 67 ได้นะครับท่านผู้ชมเนี่ย จอมปลวกตรงนี้นะครับผมมาขอ2งวดแล้วนะครับก็เข้าทั้ง2งวดนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับวันที่ 16 ที่ผ่านมาก็เป็นงวดที่3นะครับก็ถือว่าเข้านะครับถ้าใครตีเป็นนะครับ ส่วนมุมฝั่งนี้ครับท่านผู้ชมมุมฝั่งนี้ก็มองเห็นเป็นเลข4ชัดเจนมากนะครับเนี่ยครับ แต่ตัวข้างหน้าเลข4เนี่ยผมมองไม่ออกนะครับผมก็ตีก็เดาเอาตามภาษาผมก็มองเห็นเป็น24นะครับแต่ใจหนึ่งผมก็มองเป็น64นะครับวันนั้นผมก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่24กับ64ไว้นะครับก็ถูกลอตเตอรี่2ใบนะครับท่านผู้ชม ก็ไปหาซื้อไม่ได้ด้วยนะครับวันนั้นหาเลข24กับ64ผมก็ได้แค่อย่างละ2ใบเท่านั้นนะครับสำหรับวันที่1กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับใครอยากจะติดตามหวยจอมปลวกกับผมนะครับกดติดตามใต้ช่อง YouTube ผมไว้เลยนะครับมารอลุ้นนะครับจะได้หวยตัวไหนไว้ลุ้นกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ